ชอบ
มันชอบมันชอบ
ยังไม่ทันเข้า
เราอยู่บ้านไม่รู้คุยใครคุยสองคนก็เหนื่อยนะ
อ่ะ
ตอนเนี้ยเหนื่อย
ถ้าไม่
พี่ตี
ถ้าไม่จริงมิกด่าพี่พี่ชอบ
โอ้ยไม่หรอก
อ่ะเป็นไงบ้างกับปีนี้
เออ
2026 ของเรา
ของเราโปรเจกต์ของเรา
เป็นไงบ้างครับ
สบายดีครับพี่ตีเหรอครับ
ซีรีส์
ซีรีส์มีอะไร
อ๋อซีรีส์ซีรีส์ปีนี้เรามีซีรีส์ใหม่ครับชื่อว่า Cupid Ghost ครับผม
คือแบบให้รักคุณ
เออ
อืม
เออหลังจากที่หลายคนถามกันมานานว่า
ฮะ ว่า
เราโดน
พวกคุณไปไหน
ยังเล่นกันอยู่ใช่
ได้ไหมสองสาม
พวกคุณไปไหน
ไหม
วันที่เราไลฟ์ไงหลายคนถามว่า
ยังเล่นอยู่ใช่ไหม
ซีรีส์เราไปไหนทำไมเราโดนดองเราที่มิกไปตอบไง
เออ
อ๋อจริงๆซีรีส์เราไม่ได้โดนดองนะฮะทุกท่านทุกคนต้องใจเย็นๆนะฮะ
เออ
คือมัน
จะอยู่ในกระบวนการหลังบ้าน
เออ
คือเอางี้การที่ซีรีส์จะ on นะครับทุกคนมันจะมีschedule ที่มันโดนล็อกไว้ตั้งแต่แรกแล้วแล้วจริงมันเป็นเรื่องของกระบวนการผลิตบางที
อ่า
house นี้เขาทำซีรีส์3เรื่องนี้เขาก็ต้องแบ่ง
อ่า
part ว่าเอ้ย3เดือนนี้เขาทำซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็
อ่า
เออ
ขยับไปเรื่องนี้แล้วก็ไปเรื่องนี้ซึ่งของผมอ่ะอาจจะแบบถ่ายก่อนอะไรอย่างนี้แต่ว่าจริงๆแล้วตอน on มันคืออยู่ช่วงนี้
อ๋อ
มันไม่ได้เขาวางไว้แล้วมันไม่ได้โดนดองครับทุก
เขาวางไว้แล้ว
ไม่เพราะว่าพอมิกไลท์คำถามนี้จะมาตลอดเหมือนกัน
ท่าน
เออ
เนาะเออ
ใช่ว่าแบบเอ้ยเมื่อไหร่จะ on เมื่อไหร่จะ on เออ ผมพูดไม่ได้เออนั่นแหละผมพูด
เออแต่ของเราคือ
เออ
ผมแต่ผมรู้แล้วแต่ผมพูดไม่ได้ใช่
เออ ของเราถ่ายเสร็จหมดแล้ว
หมดแล้วฮะ
ชาวบ้านรู้ GMMTV ทุกคนรู้ว่ามัน on ตอนไหน <laughs> แต่ว่าเราพูดไม่ได้แค่นั้นแหละ
อ่า
เออ
รู้สึกไงพอหลายคนถามไถ่ว่า
เออ ฮะ
เราหายไปไหนคู่เรารู้สึกไงว่าเออเขาเป็นห่วงเขา
คิดถึงหรือเขายัง
ดูแล
เออก็เข้าใจ
ไง
ก็ไม่ได้หายไปไหนแต่ว่าผมว่ามันเป็นเรื่องของ โอกาสและระยะเวลาที่มันเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยอืมอืม
เออ
เออ
อันนั้นเรื่องนี้เป็นไงบ้างครับปีนี้มันมีความน่าสนใจยังไง
อ่ะพี่เอิร์ธ ลองหน่อยลองหน่อย
ความน่าสนใจใช่ไหม
เรา
เมื่อก่อนเราจะได้รับบทเป็นแบบดราม่าแอคชั่นโร
เออ
อืม
แมนติกอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือเป็นช่องอีกช่องหนึ่งที่เราไม่เคยได้รับเลย
อืม
เป็นแบบ
คือ rom-com โรแมนติก
อ๋อ
อ่า
เออ
นี่ rom-com โรแมนติก
เออ rom-com โร
เออ
เราเน้นไปเลยว่าเราไม่ใช่แค่
แมนติก
rom-com เรามีโรแมนติกเพิ่มเข้าไป
เอ
ใช
ด้วย
มันได้มา
่
อ
มันได้มาเพราะภาพที่ผ่านมาเราไม่ดราม่าเราก็ตลก
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยจริงๆขายหล่อ
อุ้ยมิ
อ้าวอึ้งกัน
อุ้ย
ให้คนอื่นพูด
หมด
มิก
อุ้ยแย่กว่าเดิมรู้สึกแย่หยุด
ไม่มิกพูดอะไรออกมาลูกมิกพูดอะไรออกมาพี่ถามเลยลูก
อ่ะก็คือ
เป็นคำมั่นสัญญาว่าหลังจากนี้เราจะขายหล่อเท่านั้น
เฮ้ยเขาขายเรามาตลอด
เฮ้ยขายมาตลอด
อ้าว
<laughs> เพิ่งรู้
ไม่สัมผัสไม่ได้เหรอ
ทำไมอ่ะ
อ่ะเอิร์ธเป็นไงเอิร์ธการันตีไหมหรือว่าเราที่ผ่านมาเอิร์ธก็ดูแบบปรับลุคเป็นโมเดลขายหล่อ
เราขายอะไรเราขายอะไร
ก็ขายหล่อเขาว่าขายหล่อ
อ๋
อ่า
เออ
อ
เราพูดให้มันเต็มปากลูก
ก็เห็นอยู่
เออ
เออ
หล่อมาก
เออ
เออกัดฟันอยู่นั่น
เออมันต้องยังไงบ้างในบทเพราะว่าหลายคนรู้สึกว่าผ่านมาจาก
อะไรนะ
comedy เราก็เล่นมาแล้วดราม่าเราก็มาแล้ว
ขอคำถามอีกรอบได้ไหมครับ
หมายถึงเราดราม่ามาแล้วหนักเรามาแล้วตลก
ครับ
คือ part นี้อ่ะเป็นยังไง
เราก็เล่นมาแล้วเออแต่ part นี้มันจะมีความว้าวไงกับเรา
จริงๆแล้วผมว่า มัน part เนี้ยมันมีความดราม่าน้อยที่สุดแล้วตั้งแต่ซีรีส์ที่เล่นมาไม่ว่าจะเป็นนิทานพันดาวคิวปิด
พระเจ้ามั่นใจ
คิวปิด Last Wish รวมถึงเรื่องล่าสุดก็คือ Only Friends
ครับ
ทั้งสี่เรื่องนี้มันจะมีความดราม่าสูงมากครับแต่ว่าเรื่องเนี้ยน่าจะเป็นเรื่องที่ดราม่าน้อยที่สุดแล้วก็มี
อืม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 
love line และมีความโรแมนติกที่มันชัดมากที่สำคัญเรามีความเป็นแฟนตาซีเข้ามาก็คือเรื่องเราสามารถเป็นคนที่จะมองเห็นผีได้
อื
ความยากของผมนะคิดว่าเรื่องนี้แหละเพราะว่าเราก็ไม่เคยเห็นผีเนาะเราก็ไม่ใช่คนเห็นผีเราก็ไม่รู้ว่า
ม
inner เป็นยังไงอะไรเงี้ยความยากก็เลยอยู่ตรงนี้ของผม
มันต้องมีเรียนเพิ่มมาการเห็นผี
ลอง ลองดู
อ่ะลองมองหน้าพี่
ไม่ได้
เบคมองกล้อง
ผมไม่ได้ส่งผมไม่ได้ส่งเลยพี่เขาส่งให้ผม
แป๊บนึงจะถ่ายแล้วเหรอถึงได้เริ่มเวิร์กช็อป
เราก็ต้องเรียนรู้คนเราก็ต้องหัดก่อนที่จะ
ยังเจอผี
สมมติฉันเป็นผี
อ้าว
อ่าเอาละ
เอาผีอะไรหลอกขนาดนี้
เอาดีๆจะมองเห็นยังไงเอาดีๆเอาดี
อ่า
อุ้ย
ไม่ลองจินตนาการไหมเคยไหมหรือเคยสัมผัสอะไรแบบนี้ได้ไหม
อะไรนะ เคยมีประสบการณ์รอบหนึ่งคือ แต่ไม่รู้เล่าออกไปทางช่องทางข่าวนะ
มาแล้วมาร์คมาแล้วคู่กรณี
เออไม่
เออ
ยืมตัวนิดนึง
มาร์คเดินมาเนี่ยแบบ
ยืมตัวนิดนึง
ยืมตัวแป๊บนึงมาร์ค
ยืมตัวนิดนึง
ยืมมาเดี๋ยว
อ่ะ
เออเคลียร์ดิพี่อยากรู้
อ่ะ
คือเรื่องนี้สนุกมาก
ๆเอายังไง
คือ
อ่ะ
เรื่องนี้คือถ้าไม่ดูนะ
เออ
พลาดคือคุยคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
อ่ะ เรื่องอะไร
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 ไอ้ที่ คือเรื่องนี้ฟังก่อน
เออยังไง
เป็นโปรเจกต์ลับอยู่เขายังไม่บอกไม่เปิด
อ่ะ
อ่า
เผย
อ่ะไม่ก็พี่ถามตรงเลยว่าที่เขา
ป้าเขาเปิดเผย
ครับ
ด่าผ่าน
ไปแล้ว
ที่เขาเวลาเขาโพสต์ถึงเราใน X เรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดี
อืม
ผมชอบโดนเพื่อนด่าอยู่แล้วแต่เป็นผู้ชอบโดนด่าที่
อ่า
เออ
จุดแล้วโดนถล่ม
อืม
เออแล้วทำไมถึงชอบด่าเขาอ่ะ
ผมไม่ได้ชอบด่ามันแต่มันอ่ะชอบกวนผม
อันนี้มัน
อ่ะ
เอ้ย
อ่ะโอเค
ไปแล้วเนี่ยไปแล้วเนี่ย
เฮ้ย มึงไปหน่อย
อ่ะ อ่ะแล้วเออเล่นเป็นอะไรในเรื่อง
เล่นเป็นรับบทเป็นเจดครับรับบทเป็นเป็นพนักงานอีกแล้วอะ
ชอบจังเลย
เป็นเจ้าของบริษัทแต่พูดว่าตัวเองเป็นพนักงานตลอดเลย
เป็นเจ้าของบริษัท เออ
ทำไมอ่ะเราไม่อยากเป็นเหรอเจ้าของอ่ะ
หรือว่าเรา หรือว่าตรงกลางมันมีการปลด
ไม่มี เจ้าของบริษัทรับจัดงานศพ
เออ อ่าเป็น
เออ
feel organize งานศพนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เอางานศพ
อะไรใหม่ๆอะไรใหม่
แล้ว เราไปเป็นพนักงานเขาเหรอ
ๆมันมีเหตุผลว่าทำไมผมถึงต้องไปเป็นพนักงานเขานะ
อย่างนี้ก็คือต้องไปศึกษาในวัดเหรอทั้งคู่เลย
ฮะ
อะไรนะ
ไปศึกษาในวัดไงจัดงานศพไง
ผมเป็นจริงๆแล้วผมเป็นนักจัดดอกไม้เปิดร้านดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนไปช่วยเขาในการทำแบบงานศพอะไรอย่างเงี้ยอ่ะหยุดหาวก่อน
อะไรวะ
<laughs> หาว
อะไรอ่ะ
เป็นไรสองคน
อ่ะเมื่อกี้มิกยังบอกว่า เมื่อกี้ถามถึงเรื่องว่าเคยเจอไหมแล้วบอกว่า
ครับ
มีเคยเจอครั้งหนึ่งเล่าซิอยากรู้
อ๋อมี จริงเหรอมันจะเล่าได้จริงเหรอ
เป็นยังไงบ้างเอออยากรู้เหมือนกัน
อ่ะซ้อมไงเล่าไว้ความเชื่อเดี๋ยว
อ่ะซ้อม
เออ
ซ้อมอ่ะ
ขึ้นเลยวิจารณญาณส่วนบุคคล
ผมเนี่ยเคยอยู่หอพักหอพักหนึ่งสมัยขึ้นปีนเพิ่งเข้ามาเรียนในกรุงเทพ
เออ
อ่า ป่าคอนกรีต <laughs> ไม่มี
ฮะ
ไม่มีอะไรไม่พออยู่หอเออนั่นแหละพอเข้ามาอยู่ใช่ไหมแล้วผมอ่ะไม่เคยอยู่หอมาก่อนแล้วผมก็ไม่เคยเจอผีเลยแต่ว่าครั้งแรกอะไรเงี้ยผมก็ไปนอนแล้วผมจำได้ว่าวันนั้นเนี่ยผมมีสอบตอน7
เออเข้าใจเข้าใจ
โมงเช้า
อืม
แล้วก็อ่านหนังสือถึงตี 2สิ่งที่ผมทำก็คือ ผมนอนแล้วทีเนี้ยพอนอนในสักแป๊บหนึ่งอะผมรู้สึกเลยว่ามันมีคนแบบ มันคือการโดนผีอำอ่ะ เออแต่เห็นเลยว่ามันเป็นแบบเป็นคนดำๆมองไม่เห็นตัวนะแต่ว่าดำๆแบบเหยียบอกอยู่
อุ้ย
เออใช่นั่นคือครั้งแรกประสบการณ์ครั้งแรกที่เห็นชัดขนาดนี้อะไรประมาณเนี้
กลัว
หลังจากนั้นก็ไม่เคยเจออีกเลย
ยใช่ ใช่แต่ว่ามันมีเหตุการณ์หลังจากนั้นที่ผมอาจจะเล่าไม่ได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
ใช่ ผมเคยได้ยินมาว่าถ้าเกิดเราโดนผีอำเนี่ยให้เราด่าผีเพราะฉะนั้น
แช่งผีใช่ไหม
ใช่ให้ทุกคนไปคิดต่อว่าผมทำอะไรต่อ
อ๋อด่า
เพราะโดยปกติมีก็
ด่า
ไม่เราก็เป็นคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันคือเวลานอนของเราเราก็ต้องสู้เพื่อที่เราจะได้นอน
เดี๋ยวนะเอา
อุ้ยขนาดไม่ขนาดผีแล้วยังด่าเหรอมิกลูก
เราก็ไม่ได้อยากจะด่าเขาแต่เขามาทำให้เราไม่ได้นอนผมไม่รู้
อ่ะแล้วพอเราด่าไปแล้วมันสำเร็จไหมตามความเชื่อที่เขาพูด
เอา พูดก็พูดนะไม่ไปสำหรับผมอะไม่ไปแต่ผมว่าผมก็ใช้
หรอ
skill ที่แบบฝึกฝนมาตั้งแต่เด็กเหมือนกัน
สวดมนต์เหรอ
skill อะไร
ด่า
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 skill ด่า
skill
อ่า
ผมฝึกฝนมาใน skill ตั้งแต่เด็กอะไรอย่างงี้
อ่า
จนเขาไม่ไปแล้วผมได้ยินอีกอย่างหนึ่งว่าเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ให้เราอะเรียกชื่อลองเรียกชื่อหาบุพการีของเราเออแล้วมันเหมือนในหนังเลยที่มันเป็นเหมือนแบบอย่างเงี้ย
อ่า
อย่างเงี้ยเออใช่แล้วเรา
อะไรนะ
เหนื่อยมันยากอะแต่ว่านั่นแหละผมเรียกแม่แล้วสุดท้ายแล้วคือหลุดจริงๆแล้วก็เขาก็ไม่ยุ่งอะไรกับเราอีกเลยใช่อืม
อ่ะอย่างนี้มีไหมว่า มันคือมีประสบการณ์เวลามาถ่ายจริง
ครับ
นึกไหม
คือตอนแรกคิดว่าตัวเองเป็นคนกลัวผีสาธุแต่ไม่ได้อยากเจอนะแต่ว่าตอนแรกคิดว่าตัวเองจะกลัวมากแต่พอมาเจอจริงๆอะนั่นแหละครับผมก็ด่าเขาล่ะ
ก็ถือว่าเราก็ชนะเขาอยู่
ก็เออ เราก็แบบเจอจริงๆมันก็เราก็สู้อยู่ดี
อ๋อ
ไม่แต่ว่าใน character มันเป็นอย่างนี้ป่ะด่าผีไปหรือใน character
เออ
ไม่ character เขาจะเป็นคนกลัวผีมาก สังเกตดูเขาใส่แว่นที่เขาใส่แว่นไม่ใช่ว่าเขาอยากเท่
อ๋อเขาไม่อยากเห็น
เราไม่อยากเห็น
เขากลัว
ไม่ใช่ แว่นนั้นน่ะเป็นแว่นลงอักขระ
เออ
เป็นเหมือนแว่นที่มีพลังพิเศษทำให้เรามองไม่เห็นผีเขาก็เลยต้องใส่แว่น
อ๋
อ๋อ
อืม
อ
อ่ะแต่อย่างนี้มันถ้าอย่างเออเป็นบริษัทที่ก็ต้องเป็นสถานที่
ใช่
อันนี้เป็นงานศพไหนงานศพ
กลัวไหม
ไม่ผมไม่กลัวเลยครับไม่กลัวผีเพราะว่าผมรู้เหมือนแบบ
พุทธหรือเป็นคริสต์
อ๋อไม่เอาไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า
อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่มี
<laughs> ไม่ผมมารู้สึกได้ว่ามันว่าเขาจะเป็น
มีอ่า
ฟิลมี sixth sense ฟิลมี
เออ
มีฟิลอ่ามีเซน
sixth sense ฟิลมี sixth sense
ใช่แต่ เออมี feel เฉยๆแต่เราก็ไม่ปักธงว่าฉันเห็นผีนะอะไร
เออเออมี เออเออ
อืม
อย่างเงี้ยแค่มี feel นั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ แบบอ่ะ
อืม
ใช่
ถ้าอย่างนั้นแปลว่าพี่เอิร์ธเคยมีสัมผัสว่าแบบ หมายถึงว่าเคยแบบเคยเจออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เคยเจอเคยเจอเคยเจอมากกว่า
อ่ะแล้วเรามันวิธียังไง
อ่ะอย่างเขามีวิธีแบบนั้นอะ
แกล้งไม่เห็นแกล้งเป็นไม่เห็น
อ๋อ
โอ้โหเหมือนในละครเลยเหมือน
อ๋อ
ใช่ใช่
ในซีรีส์เลยนะแกล้งไม่เห็น
อ๋อคือพี่เอิร์ธไม่เคยเจอแบบมิกที่แบบ
มาทำอะไร
อย่างนี้ใช่ไหม
ไม่เคยไม่เคยไม่
เราอะไร
แต่คือ
เคย
อย่างเงี้ย
เหมือนแบบเดิน
ไม่ละแกล้งไม่เห็นยังไงหมายถึงเขาชะแวบ
ใช่ ใช่เหรอเนี่ย เนี่ย แล้วก็แบบ
หรอ
<laughs> แล้วก็ไม่ได้มองเขาอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่ว่าเรารู้สึกว่าเขา
อ่า
รู้สึกรู้สึกแล้วรู้สึกเขาไม่ใช่คนใช่เขามาแบบรูปร่างแบบผิดปกติอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ ว่าไม่เขาไม่ใช่แบบปกติ อ๋อ
อ่าอีกเรื่องหนึ่งพี่มิก
ครับ
เล่นกับหมาหมากัดหัวหมา
เออยังไง
ทำไม
กัดหู
ยังไงยังไง
อ่ะ
คือมันเป็น topic อะไรกันเหรอครับตอนนี้
ไม่ก็เราไปท้าทายมันไง
ผมไม่ได้ท้าทายเขา
อ่ะมิกพูดว่าอะไรกับมันใน
แน่จริงก็หัดกลัวกัดหัวกูเลย
เห็นไหม
แล้ว
ใคร
ประชดนี่ไม่ท้าทายนะนี่ประชด
ไม่ใช่แล้ว
แล้ว
แล้วกัดจริงนั่น
ใช่
จริง
แหละครับ
มันงับข้างนี้
เหรอ
ใช่
เลย
เหรอ
งับหัวเลย
นี่แกเรียนหมอยังไงวะ
สัตวแพทย์ด้วย
สัตวแพทย์
ดูไม่ออกเหรอพี่หรือยังไงผมดูไม่เหมือนหมอ
ด่าผียังด่ามาแล้วเลยกับอะไรกับด่าหมาเนี่ย
ไม่ผมไม่ได้เป็นคนปะจริงผมไม่ได้เป็นคนขี้ด่าแต่ผมรู้สึกว่าผมอะ แต่ผมพร้อมที่จะสู้ถ้าเกิดมีอะไรมันกระทบกระทั่งผมอะไรเงี้ย
ไม่แต่การเป็นสัตวแพทย์กับการที่เรา
ครับ
อีกแล้วว่าขอโทษครับ
บอกว่าการเป็นสัตวแพทย์แต่การที่เราสื่อสารกับสัตว์
น้อง
สัตว์อ่ะ
ครับ
สัตว์อ่ะ
เออมันดู
มันต้องอ่อนโยนไง
คือผมเนี่ยเป็นคนอ่อนโยนนะทุกคนจริงๆแล้วผมเป็นคนอ่อนโยนมากเป็นคน sensitive ด้วยแต่ว่า คือ หมาไอชี่หรือว่าสุนัขของผมเนี่ยมันจะเป็นถ้าพูดง่ายๆคือมันเป็นหลุด
เออ
QC
อ๋อ
ใช่ปกติแล้ว French Bulldog เนี่ยจะมีความขี้อ้อนพูดน้อยอะไร
เปล่าไม่มีอะไร
ปกติแล้ว French Bulldog จะเป็นสัตว์ที่ขี้อ้อนพูดน้อยขี้เล่นเรียบร้อยกินแล้วก็นอนอืด
อ่า
แต่ว่าไอชี่เนี่ยอาจจะผิดแปลกจาก French Bulldog ปกติซะหน่อยเพราะว่าหมาอะไรไม่รู้วิ่ง2 ชั่วโมงไม่หยุด
อ่า
เล่นตลอดเวลาอะไรเงี้ยกัดตลอดเวลาคือถ้ามันไม่รู้ทุกคนเคยเห็น IG Story นึงไหมคือผมกับเพื่อนอีก4คนเนี่ยเอาแขนมาทำอย่างนี้แล้วก็ถ่าย
อ่า
story IG ลง
เป็นรอยเป็นรอยใช่ไหม
แล้วเป็นรอยกันหมดเลยเพราะมันกัดมันข่วนมันแบบตลอดเวลาแล้วเล่นแรงคือเขาว่าเล่นแหละแต่เขาเหมือนประมาณไม่ถูกว่าเล่นแบบไหนที่จะไม่เป็นแผลอะคือทุกวันเนี้ยเพื่อนผมอะยัง
จริงเหรอ อ่า
คือไม่ได้อะไรนะแต่เพื่อนผมอะเหมือนไปทำงานที่ทำงานใหม่แล้วเขาก็ถามว่าหนูทำอะไรร่างกายตัวเองเหรอลูกใช่แต่ว่าจริงๆไม่คือโดนหมากัด
อ๋อนึกว่าโดนทำร้ายมาเหรอ อ๋อ อ่า
อ่า
อะไรในแง่ของสัตวแพทย์แล้ววิเคราะห์ยังไงกับพฤติกรรมของ
ในส่วนความรู้เรื่องนี้อาจจะต้องเป็นการเรียนต่อ
<laughs> ต่อ
เรื่องแบบพฤติกรรมสัตว์แต่ว่าอาจจะค่อนข้างพื้นฐานของผมอาจจะเป็น อาการ ชอบเล่นเกินเป็นคนถ้าคน energy ร้อยอะไรอย่างเงี้ย
แต่มิกเคยได้ยินไหมว่าสัตว์เลี้ยงของเราจะเหมือนเรา มันเกิดจากการเลี้ยงเออเออเคยได้ยินเรื่องนี้ไหม
คือเจ้าของเป็นไง น้องหมาก็จะเป็นอย่างนั้น อันนี้พี่แค่พูดให้ฟัง
เออ
เตรียมด่าได้
อาการที่พี่บอกว่าแค่พูดให้ฟังแต่ว่าสายตาพี่มันบอกว่า
ใช่
มัน eye contact ต้องสื่อสารคนสัมภาษณ์ไง
หมาเธอเหมือนเธอ
เออ
ไม่ใช่คือเจ้าของเป็นยังไง
เออ
ก็เคยได้ยินนิยามแบบนี้ไหม
น้องหมาก็เป็นอย่างนั้นเหมือนเอิร์ธกับแมวเขาเป็นยังไงเขาก็แบบเอออย่างนั้น
เออ
แต่จริงๆแมวผมก็เรียบร้อยนะ
แต่เราไม่เห็นภาพนั้นไงเราเห็นน้องหมาเมื่อวานเลย
อ๋อ
ครับฝูงเจ้าของ
จริงๆแล้วอาจจะเป็นเรื่องของมันเองหรือเปล่าที่มันแบบสุนัขเขาแบบเป็นคนดื้ออย่างนั้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่ะงั้นไม่เป็นไรพี่เอิร์ธเคยเจอไหมคะเคยเจอหมา
เคยเจอ
ไปบ้าน
เคยเจอครับน่ารัก
ชี่ไหม
เหมือนไหม
มากผม
อุ้ย
อ่ะทำไมไม่นี่ไม่มีคำว่าน่ารักออกมาเลยเจ้าของ
น่ารักน่ารัก
น่ารักไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นสัตว์น่ารัก
เขา alert ตลอดเวลา
แต่เขา alert เอออย่างนี้ดีกว่า alert เห็นไหม
ใช่เขาเลยชอบขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ
อืม
เหมือนไหมคะ
ไม่เหมือนนะ
เหมือนไหมคะ
หน้าตา
ไม่ใช่นิสัย
รูปร่าง
พฤติกรรมไม่ใช่นิสัยเห็นไหมยิ่งกว่าฉันอีกเธอ
พี่เอิร์ธว่าเหมือนไหม
เหมือนเหมือน
ไม่แต่คนพูดเยอะ
เหมือนเลยเหรอ
นิสัยเหมือน
จริงๆว่าแบบหน้าตาไอชี่เหมือนผม
เออแล้วนิสัยเหมือนมิกไหมพี่เอิร์ธ
ก็ค่อนข้างเหมือน
ไม่เหมือน
ก็ขี้เล่นอยู่
ผมคิดเล่นแต่ผมไม่ได้เล่นขนาดนั้น
อ่าโอเค
ที่สำคัญผมไม่เอาขี้มาเล่นด้วยไอชี่มันยังเอาขี้มาเล่นอยู่แต่ผมไม่เล่นขี้ใช่
ค่ะค่ะ
ใช่
อ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้มิ้นฝากบอกอะไรถึงมาร์ค
ฝากบอกถึงมาร์กว่า
อ่ะ
ว่า
อ่ะอ่ะ
มาร์คมาฟังเขาจะฝากถึงถ่ายไปก่อน
เฮ้ยยังไม่จบอีกเหรอนี่
อุ้ย
อ่ะถ่าย
หกคนเสร็จแล้วนี่
อ่ะฝากเลยฝาก
อ่ะฝากอะไรถึงมาร์คใช่ไหมฮะก็ ขอให้มาร์คเป็นลูกที่ดีของคุณแม่คุณพ่อแล้วก็ขอให้เป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้มาร์คแบบ ลองไม่พูดบ้างอะไรเงี้ยลองยิ้มเป็นกำลังใจให้เพื่อนใช่แล้วก็
อ่า อ่า
หยุดแหย่กูได้แล้วนะฮะ
เออทำไมเขาแย่อะไรไปเราขึ้นเร็วจังเลยเขา
ไม่มันอาจจะเห็นว่าผมเนี่ยเป็นคน ที่จะพร้อมสู้กับมันตลอดเวลา
อืม
และมาร์คเนี่ยมันนอนไม่ค่อยหลับ
อ่า
เพราะว่าถ้าไม่โดนด่าอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะแบบเอ้ยผมอาจจะเป็นยาแก้
เออ เออ
เดี๋ยวนั้นแล้วอย่างนี้เราต้องแบบด่าทุกวันเลยเหรอ
หืม ก็ไม่ต้องด่าขนาดนั้นหรอกอะไรเงี้ยคุยดีๆบ้างก็ได้ใช่
ไม่แต่เห็นมิกโพสต์บางทีก็คือเหมือนโพสต์แบบ
เหมือนล่อ
มันจริงจังมากอะ
จริงจังเหรอฮะ
เออ
จริงจังแบบ เจอสักแมตช์มัน
ก็อุ้ยไม่หรอกเราก็พูดเล่นๆขำๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
หรอ
คือเราไม่ได้ล่อซื้อให้เขามาไอ้นี่นะ
เราเล่นจริงๆเล่นจริงๆ แล้วเราไม่ได้เออเราไม่ได้ขนาดนั้นเข้าใจไหมมันก็บางทีมันเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
entertain แฟนๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วเวลาอยู่กับพี่เอิร์ธคุยกันเพราะพี่เอิร์ธก็เป็นคนที่ ก็พูดหมายถึงอ่ะ เขาก็เป็นคนพูด
แล้วผมดูไม่สู้เหรอครับ
พี่ก็ว่าพี่ว่ามิกก็สู้ได้
อุ้ย
ก็สู้แต่ไม่ได้สู้แบบนั้นเนี่ยนะมันเพื่อนในนี้มันพี่มันก็อีก feel นึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
แต่ไม่เคยด่าพี่เอิร์ธใช่ไหม
โอ้โหยับ
โอ้โหพี่เอิร์ธคนเริ่มอ่ะไม่ใช่ผมด้วยเอาจริงจริงป่ะ
อ่ะสรุปคือตลอดเวลาที่ผ่านมาคือมิกไม่ได้เป็นคนเริ่มส่วนใหญ่คนจะมาเริ่มที่มิกเองเหรอ
หรอ
หรอ
ไม่ผมเอิร์ธแกอย่าปฏิเสธว่าแกเป็นคนเริ่ม
หรอ
ไม่แต่พี่เอิร์ธเขาเป็นคนมีหลักการเวลาเขาคุยก็จะเน้นหลักการเขาจะ
เออ
เออ
แบบว่านู่นนี่นั่น
ความน่าเชื่อถือพี่เอิร์ธกับเธออะ
จริงเหรอ
หนูฟังคนอื่นบ้างดิ
จริงเหรอ
อุ๊ย
ฟังคนอื่นหน่อย
ฉันไม่มีหลักการเหรอ
มี
เออ
มี
เออ
ผมว่าทุกคนเห็น
เออ
เออ
เอาให้ฝากปีหน้าเจอช่ำ
อ่ะปีหน้านะครับก็แน่ๆแล้ว ผมว่าที่แน่ๆเรามี Cupid's Ghost แต่ว่า
อ่า
Only Friends เนี่ยก็ไม่แน่ว่าเอ้ยจะปีนี้ไหมเอ้ยปีอ่ะว่าปีหน้าเอ้ยหรือว่าอยู่ปีหน้าเลยที่แน่ๆได้เจอผมว่าได้เจอสองเรื่องอ่ะ
อ่า
ตรงนี้ดีกว่าอ่ะพี่เอิร์ธไป
ครับก็อยากให้ทุกคนติดตามกันนะครับผมบอกเลยว่าทั้งสองเรื่องเนี่ยทุกคนต้องสนุกแน่นอนครับผมฝากด้วยฮะ
ใช่และจริงๆเรายังมีโปรเจกต์ที่เราอาจจะยังบอกไม่ได้ว่าจะเป็นแฟนมง fan meet หรือว่าโปรเจกต์ต่างๆรายการก็ขอฝากล่วงหน้าเลยรวมถึงซีรีส์ของ GMMTV ทุกเรื่องเลยครับปีหน้าก็ line up มาแล้วเนาะก็ฝากด้วยครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับพี่เอิร์ธ